สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส จำกัด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล ครับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆนะครับ วันนี้เข้ามาถึงวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ เป็นวันที่พวกเราเตรียมตัวในการที่จะลุ้นนะครับตัวเลขกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับ ใครชื่นชอบในรูปแบบไหนก็นะครับซื้อกันนะฮะนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเลขอั้นจาก ในส่วนของเจ้ามือและส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามีบรรดาผู้ที่นะครับใบ ใบตัวเลขเนี่ยเขาค่อนข้างเก่งกันนะช่วงนี้นะครับเข้ากันเต็มๆหลายคนนะเพราะฉะนั้นก็อั้นนะครับ วันนี้นี่เป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์ก็อยากให้ทุกคนสบายๆนะครับ เมื่อคืนใครได้ติดตามวันแชมเปี้ยนชิพนะครับที่ สิงคโปร์นะครับก็จะรู้ว่านะครับมี คนไทยคนหนึ่งไปสร้างชื่อเสียงนะครับที่นู่นนะครับไปชกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เขาบอกว่า อัตราการต่อรองเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยร้อยเอาบาทเดียวอย่างนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่าก็ให้ราคามวยไทยเราเนี่ย ต่ำมาก นะครับต่ำมากเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยไม่น่าจะรอดพ้นฝีมือของคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ของเขาก็คือว่านะครับเปรโตเซียมนะครับชื่อเปรโตเซียมนะครับแต่ซุปเปอร์บอลของเราบอกก็ซ้อมมาอย่างเต็มที่นะฮะ ซ้อมมาอย่างเต็มที่ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเดินหน้าแลกทุกอย่างนะครับทุกอาวุธของศาสตร์มวยไทยเราใส่กันเต็มที่นะครับ ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆเนี่ยนะครับเมื่อคืนได้ดูนี่ใครจะเห็น การต่อสู้ของเขา <coughs> ผมเชื่อว่า เขาซ้อมมาค่อนข้างแน่นเขารู้ว่าเจออะไรนะครับเจอกับใคร และงานนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เพราะว่าเปโตรเซียมเนี่ยเขา นะครับเคยชนะ นะครับมาหนึ่งร้อยสี่ครั้งนะครับ นะครับหนึ่งร้อยสี่ครั้งแพ้เพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนี่แน่นอนสถิตินี่มันคมนะนะครับบอลก็เลยทุกบอลก็เลยเตรียมตัวไปอย่างดีนะครับใส่เต็มที่เต็มหมัด นะแล้วก็สำคัญคือจุดจบของเปโตรเซียมที่ผมเชื่อว่า วันนี้เขาคง ประมาทมวยไทยไม่ได้อีกต่อไปนะครับและที่แน่ๆคือ ในฐานะที่เคยขึ้นเคยเคยขึ้นชกมวยไทยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการเตะลูกนี้เนี่ยมันไปเข้าที่บริเวณจุด จุดเขาเรียกจุดน็อก นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมีผลกระทบกับก้านคอโดยตรงสังเกตการนอนของเขาเนี่ยเกร็งแล้วก็ ต้องใช้เวลาและการรักษาผมเชื่อว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเขาจะกลัวมวยไทยมากในฐานะที่เขาเป็นคนร่ำเรียนมวยไทยนะครับมาฝังตัวอยู่เมืองไทยแล้วก็ฝึกมวยไทยจนกระทั่งขึ้นสู่ระดับมืออาชีพ ทุกคนกลัวเปรโตเซียมมากแต่ว่าซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆเจ๋งกว่า กับซุปเปอร์บอลเองเนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่านะครับคู่หูนะครับกับบัวขาวเป็นรุ่นน้องนะครับแล้วก็ train กับบัวขาวมาโดยตลอดนะครับลงนวมลงอะไรกันกับบัวขาวนะครับซึ่งซึ่งเห็นได้ว่ามีการซ้อมที่ค่อนข้างหนักนะครับที่ผ่านมานะค่ายบัญชาเมฆนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยมากนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยท่านไปทำอะไรอยู่ท่านไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้หรือหรือเปล่านะครับนะครับก็นั่นก็ว่าไปนะครับก็ ในส่วนของคนที่เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็จะนิ่งเฉยนะครับเหมือนกับไปนั่งเขาจับไปนั่งอะครับทำงานไม่เป็นนะครับ ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆเนี่ยชื่อจริงคือ ชื่อสุภชัยหมื่นศักดิ์นะครับชื่อเล่นบอลนะครับเป็นนักมวยไทยชาวไทยประเภทไฟเตอร์ เน้นเตะเข่าถนัดขวานะครับแล้วก็เป็นอดีตแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับรวมถึงเป็นเจ้าของอันดับสองมวยรอบอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสอง ตลอดจนเป็นผู้มีผลงานชนะในระดับนานาชาติมากมายเลยนะครับปัจจุบันนี้ศึกษาในระดับปริญญาตรีอยู่ที่ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะฮะ เป็นคนที่เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับเป็นชาวภาคใต้ครับพัทลุงนะครับแล้วก็ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆเนี่ยนะครับมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไฟท์ชื่อจริงสุภชัยหมื่นสังน้ำหนัก หกสิบแปด แพ้มา สามสิบ สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แต่ครั้งที่เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ต้องยอมรับครับว่าเราให้ ให้เกียรติซุปเปอร์บอลมากนะครับแล้วก็เราบอกเลยว่าเราขอสดุดีซุปเปอร์บอลว่าทำหน้าที่ของคนไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบสู้ยิบตาถึงแม้อัตราการต่อรองเนี่ยไม่เห็นฝุ่น นะครับร้อยบาทเดียวประมาณนั้นนะครับมีบางคนที่เล่นพนันนะครับก็บอกว่าโอ้โหแทงบาทหนึ่งได้มาหมื่นนะครับเอางี้ดีกว่าจะเป็นร้อยบาทได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่นะครับลองนะครับเป็นเล่นมวยรองเนี่ยนะรวยกันเลยนะครับเมื่อคืน นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็ชื่นชมชื่นชอบครับซุปเปอร์บอลนะฮะซุปเปอร์บอล บัญชาเมฆนะครับทำเกียรติศักดิ์เกียรติยศศักดิ์ศรีให้กับบ้านเราเมืองไทยของเรานะครับค่อนข้างมากนะครับวันนี้จริงๆแล้วผมมีเรื่องดีๆที่ที่จริงๆอยากจะคุยให้ฟังนิดหนึ่งก็คือว่า นะครับมีคุณหมออยู่ท่านหนึ่งที่ ไปเรียนที่อเมริกามานะไปเรียนที่อเมริกามาแล้วก็เป็นแม่หมอคนแรกของโลกที่นะครับ เลือกที่จะ ศึกษานะครับเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับโดยเฉพาะสมุนไพรไทยนะครับเป็นคุณหมอไทยนั่นเองนะครับแล้วก็จบแพทย์ทางเลือกเนี่ยนะครับห้าใบปริญญาเอกนะครับเป็นด็อกเตอร์นะ นี่เป็นด็อกเตอร์ที่ผมกล้าที่จะบอกได้ว่า เนี่ย ด็อกเตอร์ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ด็อกเตอร์กะโหลกกะลาที่บ้านเรานี่มีอยู่เต็มเลยก็เรียกว่าด็อกเตอร์ coffee ไปกันตามร้านกาแฟคุยหลงโจงเฉงนะครับแล้วก็เหมือนจะ บินได้ดำน้ำได้นะครับไม่กลัวใครเวลาพูดนี่ก็จะแบบเจอไม้ไม่ได้ครับคว้าเหมือนผู้นำบางคนนะครับเห็นไม้เป็นไม่ได้ปรับเสียงดีๆหน่อยนะครับดังๆหน่อยพูดจะได้ชัดๆอะไรอย่างนั้นนะครับด็อกเตอร์มีอยู่หลายคนที่เราไม่ได้ให้การเคารพนับถือ นะครับก็เรียกว่าเป็นด็อกด็อกนะครับแต่ว่าด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยชื่อว่าด็อกเตอร์แก้มหอมนะชื่อเล่นเป็นด็อกเตอร์แก้มหอมนะครับจบอเมริกาได้ปริญญาเอกห้าใบด้านมะเร็ง นะครับแล้วก็เป็นหมอคนแรกที่ มีเกียรติบัตรเรื่องของการรักษาโรคไตหายได้รับรางวัลการันตีจากสมาคมสมาพันธ์แพทย์สมุนไพรโลก นะครับปราบมะเร็งมาเยอะแยะมากมายแล้วหายด้วย นะครับสำคัญคือมีรายได้ที่อเมริกาเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยล้านนะครับเป็นร้อยล้านหอบ เอารายได้ทั้งหมดเนี่ย มาตั้งนะครับศูนย์เอาเนี่ยนะครับรักษาฟรีที่เมืองไทย นะครับคิดค่าหมอแค่หนึ่งบาท ตระเวนรักษาทั่วประเทศมาเป็นปีนะครับซึ่งดร.แก้มหอมเนี่ยก็ พยายามที่จะทำงานนะครับเพื่อให้สมเด็จพ่อรเก้านะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ ท่านทำในส่วนที่เรียกว่าทำสนองมูลนิธินะครับห้าธันวามหาราชนะครับหลังจากคุณพ่อของดร.เขาเสียชีวิตไปนะครับตรงนี้เนี่ย ต้องขอชื่นชมว่าเขากลับหอบเอาเงินมาอยู่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มาตั้ง นะครับอโรคยาสารพีนะครับที่เชียงใหม่รักษาผู้ป่วยยากไร้ฟรีทั่วประเทศครับนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีความสุข ที่จะอยู่แบบพอเพียง นะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยใครที่ป่วย โรคไตนะครับโรคอะไรต่างๆนานาปรึกษานะครับหมอเขาเรียกว่าเป็นหมอนางฟ้านะครับดร.แก้มหอมนะครับก็ไปที่สารพีจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับก็ขอชื่นชมครับคุณหมอดร.แก้มหอมที่ทำหน้าที่ของคนไทยโดย เขาเรียกว่าสุดยอดนะครับต้องชมเชยนะครับปรบมือให้นะครับ นะทั้งสองคนที่กล่าวมานี่ผมถือว่าเมื่อคืนนี้ผมได้เจออะไรดีๆแล้วก็วันนี้ก็นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับในระหว่างนี้วันนี้วันหยุดนะครับก็เดี๋ยวลุ้นๆกันวันนี้ทั้งวันนะครับว่ารอบบ่ายเราจะมีใครเฮกันบ้างนะครับ หนังสือพิมพ์ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับหนังสือพิมพ์นะครับตอนนี้ก็ ไฮไลท์ก็ไปอยู่ที่ การเตรียมการการเปิดเมืองนะครับปลดล็อกซึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนี่ยนายกกำชับว่า ก็ใจเสือแล้วครับปลดล็อกนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนและก็ผู้ประกอบการยังมองไม่เห็นก็คือเรื่องของ มาตรการในการช่วยเหลือ มาตรการในการช่วยเหลือเอายังไงนะครับจะให้กระทรวงสาธารณสุขกทมบูรณาการร่วมกันร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดต่างๆนะครับส่งแผนส่งรูปแบบการ บริหารจัดการ มาให้ชัด นะครับเหมือนเหมือนกับผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ที่เขาทำนะครับถือว่าเข้าเป้านะครับเข้าเป้าทำได้ดีแล้วก็ตอนนี้ลำปางไม่มีติดเชื้อเลยนะครับ ก็ถือว่าเอาส่วนนั้นนะเอามาขยายและบูรณาการนะครับนะครับจังหวัดท่องเที่ยวก็เตรียมขานรับในการที่จะเปิดเมืองแต่ก็ขอคำแนะนำจากส่วนกลางว่า งานนี้ นะครับไหนๆจะเปิดแล้วเนี่ยมีวิธีการยังไงนะครับจะควบคุมมีตัวแทนมีหมอมีสาธารณสุขมีอะไรยังไงจะเข้ามาดูแลยังไงอสมอสมก็ฝากนิดนึงว่าทำก็ให้มันเป็นแผนเป็นรูปแบบมีกลยุทธ์นะครับ strategy ที่ดีก็ทำหน่อยนะครับทำหน่อยช่วยกันหน่อยนะครับ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับในขณะที่ผนังกั้นน้ำต่างๆในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดต่างๆเนี่ยตอนนี้ทยอยแตกกันทีละจุดนะครับแล้วก็มีน้ำท่วมมีพื้นที่ที่น้ำท่วมเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ฝากนะครับปภ.ส่วนของจังหวัดส่วนของอะไรเข้าไปดูแลประชาชนหน่อยช่วงนี้สถานการณ์ไม่ดีนะครับกักตัวอยู่กับบ้านน้ำก็มาท่วมท่วมทีหนึ่งมิดหลังคาก็มีนะครับหรือไม่ก็ทำลายทรัพย์สินอย่างระเนระนาดช่วงนี้เนี่ยรถนะครับเขาเรียกว่ารถถูกน้ำท่วมกันเต็มเลยนะครับนะครับรถมือสองเที่ยวหน้านี่คงแย่แล้วละครับราคาตกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับเช็คนะครับจะซื้อรถมือสองก็เช็คให้ดีนะครับเช็คให้ดีนะครับ เอาเป็นว่านะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผม ฝากนะครับมี มีเรื่องราวหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันผมก็ขออนุญาตคุยคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามกันใหม่นะครับว่ามีอะไรดีๆนะครับวันนี้วันนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับใส่แมส พกแอลกอฮอล์นะครับติดตัวด้วยนะครับคุยกันคร่าวๆประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในช่วงอาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือเป็นช่วงไหนที่มีอะไรด่วนๆเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ